สวัสดีค่ะ ยิวหลงประเด็นโพสต์เจนนี่ รุกหนักบุกถึงแม่เกตุ จับมือฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันตลอดสำหรับครอบครัว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่มีคุณแม่เกตุและน้องลิลลี่เคียงข้างกายทุกสถานการณ์ ล่าสุดเจนนี่โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมเผยว่า ครอบครัวเล็กๆที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นของหนู ดีใจที่เกิดมาเป็นลูกแม่ ดีใจที่เกิดมาเป็นพี่สาวของลิลลี่ ความโชคดีของหนูคือ ไม่ว่าคนอื่นจะว่ายังไง แม่จะเป็นกำลังใจและให้ข้อคิดดีตลอด ลิลลี่ก็จะสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้ครอบครัวเสมอ แม่บอกเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้นึกถึงวันที่เราสามคนเคยลำบากกว่านี้ มาไกลได้ขนาดนี้แม่ภูมิใจที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นจงทำอะไรก็ได้ที่ลูกมีความสุข เพราะมีแค่ครอบครัวที่เข้าใจ เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว แฮชแท็กกับข้าวมื้อดึกที่มีความสุขในวันนี้ โดยคุณแม่เกตุก็ได้เข้ามาเสริมว่า จำแม่ไว้นะ ลูกต้องให้กำลังใจคนอื่นเหมือนกัน ด้วยวาจาหรือน้ำใจ สิ่งของที่เราช่วยได้มากหรือน้อย นั่นแหละเขาจะได้มีแรงสู้ เหมือนที่เราสู้ได้ทุกวันนี้ ไม่เหยียบย่ำใคร ช่วยเขาขึ้นมา เพื่อให้เขาเดินได้ เพื่อที่เขาจะได้ดูแลครอบครัวเขา เหมือนที่เจนนี่ลิลลี่ดูแลตอนนี้ไง เท่านี้ก็เก่งแล้ว นักสู้ของแม่ทำให้แม่ยิ้มทุกวัน ท่ามกลางกำลังใจจำนวนมาก ก็ต้องสะดุดตาไปที่คอมเมนต์ของหนุ่มยิว ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า รับลูกเขยไหมครับบ้านนี้ พร้อมกับแท็กหาคุณแม่ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ